สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับในส่วนของ Cryptocar นะครับ ก็ เหรียญซีคาตอนนี้กำลังลบเลยนะฮะ ถ้าจะเข้าก็ จังหวะนี้อาจจะเข้าก็ได้นะฮะ <coughs> ก็ลองดูในส่วนของการพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ผมก็ไม่สามารถแนะนำได้นะฮะว่า มันจะกำไร 100% หรือเปล่านะครับ ก็จะคืนทุนนะฮะ ระยะเวลาคืนทุน เป็น 1 เดือนนะฮะ กว่าๆนะครับ 25-30 กว่าวันนะฮะ 31 32 วันนะ ประมาณนั้นนะ ก็แล้วแต่ราคาด้วยนะฮะ ถ้าก็ เหรียญมาขึ้นนะฮะ ก็คืนทุนไวหน่อยนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นไม่ลงก็ 1 เดือนนะฮะ ตอนนี้ผมเข้าตั้งแต่ตอนราคา 6.9 เนี่ย ตอนนี้ก็มา 8.54 และก็ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ ก็รายได้วันนี้ผมก็ เท่าไหร่นะ ผมดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ 28 ซีคานะฮะ 28 ซีคา นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ คันซูเปอร์คาร์นะ ก็มาดูคัน อันนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ได้ 24.5 นะฮะ ซีคานะครับ รวมเป็น 52.5 นะครับ ผมได้เท่าไหร่นะฮะ ต่อวัน ผมได้ 448 บาทต่อวันนะฮะ จากการแข่งรถนะฮะ เล่นง่ายมากนะครับ อย่างนี้ก็ คลิปที่แล้วก็มีรีวิวอยู่นะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้รีวิวพวกสอนเล่นหรือว่าวิธีการ สมัครอะไรแบบนี้นะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องนั้นนะฮะ ก็จะตอนนี้จะมาดูว่าผมสร้างรายได้กับเกมนี้ไปกี่บาทแล้วนะครับ เงินนะฮะที่ยังไม่ได้เคลมมีตอนนี้ 106.5 นะครับ ผมบวกอีกเครื่องหนึ่งอยู่นะครับ 106.5 นะฮะ กับในส่วนของคันนี้นะฮะ 172 นะครับ แล้วก็เหรียญที่ค้างอยู่นะฮะ 57.5 แล้วก็ใน staking อีกเท่าไหร่นะ อันนี้มัน Marketplace 100.54 นะฮะ 100.54 เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีเหรียญซีคาทั้งหมด 436 เหรียญนะครับ 436 เหรียญเท่ากับกี่บาทนะ 436 เท่ากับ 3,723 บาทนะครับ นี่ก็เป็นผลประกอบการของการที่เล่นมาประมาณ 7-8 วันนะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเล่นไปกี่วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะฮะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เงินที่ลงไปเป็นเงินจำนวน 14,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา 3,723 แล้วนะฮะ ก็ คุ้มอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับ 7 วันนะฮะ 7-8 วันนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก่อนนี้ก็เป็นการคำนวณรายได้ของเล่นมา 1 อาทิตย์นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มา ให้ดูประมาณเท่านี้นะฮะ มาอัปเดตนะฮะสำหรับการเล่น 1 อาทิตย์นะฮะ แล้วก็ในส่วนของการเติมน้ำมันเนี่ยต้องเสียค่าน้ำมันแล้วนะครับ ต่อวันนะ ต่อวันจะเสีย คันละ2 คันละ2ซีคานะฮะ เสียวันละ2ซีคานะครับ ต่อ1คันนะฮะ ก็มันจะเสียหลังจากที่เราเติมน้ำมันไปเลยนะฮะ เติมน้ำมันนะฮะ น้ำมันทั้งสองคันก็จะเต็มนะครับ ตอนนี้ผมมี2คันนะ ก็จะเต็มพร้อมกันนะฮะ แล้วก็ เรื่องการซื้อรถตอนสุ่มมานะฮะ น้ำมันจะเต็มนะครับ ก็จะเติมฟรี1ครั้งนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีรถไม่ถึง2คันนะฮะ ก็ สามารถเปิดกล่องได้นะครับ เปิดกล่องได้นะฮะ ด้วยราคา 600 ซีคานะครับ ถูกจากที่เราซื้ออยู่แล้วนะฮะ ก็เข้าไปดูที่ Marketplace นะฮะ ราคาเนี่ยมัน 700 อัพนะครับ ถูกสุดเท่าที่เคยเห็นก็ประมาณ 600 กว่าๆนะ ซึ่งก็แพงกว่าราคาที่เรา สุ่มกล่องอีกนะฮะ แถมสุ่มกล่องเนี่ยมีโอกาส 10% นะครับ ที่จะได้คันเลนะฮะ คันเลนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะสำหรับคนที่ จะเข้ามาลงนะครับ ส่วนใช้งบลงเนี่ยใช้งบเท่าไหร่นะฮะ ใช้ 610 ซีคาต่อคันนะฮะ แต่ว่า เราก็เผื่อน้ำมันไว้ด้วยนะฮะ 2 ซีคาต่อวันนะฮะ สมมติเราจะลง 1 คันนะครับ เราใช้ 610 นะครับ 600 ค่ารถนะฮะ แล้วก็ 10 เป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าไงนะ ค่าทะเบียนนะฮะ ค่าทะเบียนรถนะครับ ก็เท่ากับ 610 ต่อคันนะฮะ ก็จะสามารถลงแข่งได้นะครับ แล้วก็ 5 วันนะฮะ จะสามารถเคลมโดยที่ไม่เสีย เปอร์เซ็นต์นะฮะ ได้ 1 ครั้งนะครับ 5 วันนะฮะ ต้องรอประมาณ 5 วันนะฮะ นี่นะครับ จำนวนวันมันก็จะไล่ไปนะครับ ยิ่ง ทิ้งไว้นานนะฮะ ค่าธรรมเนียมจะน้อยลงถึงฟรีนะครับ แต่ถ้าเราแข่งปุ๊บเคลมเลยเนี่ย มันเสีย 50% นะครับ แนะนำว่าให้เตรียมไว้นะครับ สมมุติจะลง 1 คันเนี่ย ใช้งบเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ เหรียญซีคาตอนเข้ามาเริ่มเล่นเนี่ย 620 เหรียญนะฮะ เผื่อไว้เลย 5 วันนะครับ สำหรับรถ 1 คันนะฮะ 620 เหรียญนะครับ นี่ก็จะเป็นทุนในส่วนของการเข้ามาเล่นนะฮะ เข้ามาเล่นนะครับ 620 นะฮะ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เท่ากับ 5,294 บาทนะฮะ ดูในส่วนของราคาเป็น BNB แล้วกันนะฮะ ราคา BNB นะครับ 620 เท่ากับกี่ BNB นะฮะ เท่ากับ 0.36 BNB นะฮะ ต่อ 1 คันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ค่อนข้างคุ้มเลยนะฮะ ก็ประมาณ 1 เดือนนะฮะ คืนทุนนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะ สำหรับใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้นะฮะ แบบซีคานะครับ ตอนนี้เหรียญกำลังย่อนะฮะ เหรียญย่อลงมาหน่อยก็จังหวะ ก็ค่อนข้างจะน่าเข้าอยู่เหมือนกันนะฮะ ค่อนข้างจะน่าเข้านะครับ ก็ ลองดูนะครับ เผื่อใครสนใจนะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมให้ผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ กดซับไปด้วยก็ดีนะฮะ ก็สำหรับใครที่กดไลค์ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะที่กดไลค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ